สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แอดมินก็ได้เลขมาแล้วจ้าพี่น้องจ้าได้เลขมาจากสำนักสงฆ์อำไพรอำไพรวัลย์เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเนาะบ่หลายเด้อจ้าพี่น้องแอดมินก็ได้ตัวเลขมาสองสองโตเนาะพี่น้องเนาะสี่คู่เด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้าท่านให้มาเนาะจ้าพี่น้องจ้ารอบนี้มาเต็มๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อจ้าพี่น้องใกล้มือแล้วเนาะพี่น้องจ้าใกล้มือสิออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะรอลุ้นนะจ้าเนาะพี่น้องจ้าได้มาสดๆร้อนๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าแอดมินก็สิได้ปล่อยนี่ล่ะพี่น้องจ้าได้มาสดๆร้อนๆเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ้าพี่น้องจ้างวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมเด้อจ้าเด้อปีหกสี่เด้อจ้าจดเด้อจ้าเด้อจดเด้อจ้าเลขสองโตเด้อจ้าพี่น้องจ้าศูนย์หนึ่งจ้าเก้าสามจ้าหกสองจ้าหกห้าจ้าทวนอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องจ้าศูนย์หนึ่งจ้าเก้าสามจ้าสองหกเด้อจ้าห้าหกจ้าเลขเด่นเด้อจ้าพี่น้องจ้าเลขเด่นก็คือเก้าสามเนาะพี่น้องจ้าเลขเด่นเนาะก็คือเก้าสามจ้าจดแล้วล่ะบ่จ้าพี่น้องจ้าฟ้าวจดเด้อจ้าเด้อกันลืมเนาะพี่น้องจ้าเนาะแอดมินก็ให้พี่น้องจดก่อนเนาะพี่น้องจ้าพอดีได้มาสดๆร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็มาลงดึกๆแน่เนาะพี่น้องจ้าก่อนพี่น้องซื้อก็อย่าลืมเนาะพี่น้องจ้าไปกลับเด้อจ้าพี่น้องจ้าเนาะก่อนออกไปก็อย่าลืมนะจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าเด้อกดกระดิ่งจ้ากดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อกดแชร์ให้แอดมินนำเด้อจ้าวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็เป็นวันเกิดของแอดมินเนาะจ้าพี่น้องจ้าแอดมินก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนาะถูกรางวัลสุสุขูสุคนเนาะและที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้าเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้เนาะ แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆ สุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง